ถ้าคนไข้อยากหายดีขึ้นจากการเป็น PCOS อะให้ทำอยู่ 2 ข้อ ข้อแรกก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอ กินเสร็จให้ขยับร่างกาย แล้วก็ทุกวันให้ออกกำลังกาย 1 ครั้ง กับออกกำลังกายสม่ำเสมอ เป็นการเหมือนกวาดหยักไย่ขับสารความชื้นในร่างกายออกไปนะคะ อันที่ 2 ก็คือปรับอาหาร คนที่เป็น PCOS อะส่วนใหญ่ก็คือกินกินนั่งนั่งนอนนอนไม่ได้แปลว่าเขาไม่ทำงาน เขาจะแบบทำงานนั่งออฟฟิศอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็ตก เดี๋ยวก็กินของหวานหลังอาหารนิดนึง ระหว่างวันกินอเมซอนสักแก้วสองแก้วนะคะ ตอนเช้ากินไอ้นั่นไอ้นี่ กินเบรก แต่ของที่มันมีความชื้นเหนียวหนืด แป้งขนมน้ำหวานอะไรเงี้ย มันก็แบบไปงอกภายใน กินที่ปากไปงอกข้างในได้เนาะ แล้วเราก็ปรับการกินใหม่แล้วออกกำลังกาย จะเป็นการช่วยขับพวกเนี้ยได้ด้วยพฤติกรรม ส่วนชาจะเป็นตัวช่วยเสริม ทานฮอนเอ้ยทานหัวชาเนี่ยจะช่วยหมุนเวียนเลือดได้ดีขึ้นทำให้ประจำเดือนของเรามาคล่องมาตรงขึ้น ทานชาคูจะช่วยทำให้ความชื้นสะสมถุงน้ำต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นอ่ะประมาณนี้นะ เขาไม่ถึงขั้นการรักษา ถ้ารักษาหมอจะมีตำรับยาจีนนะคะ จะให้ทานคู่กันก็คือปรับสมดุลสตรีกับสลายซีสต์ถุงน้ำอะไรเงี้ย ให้ทานร่วมกัน เขาจะช่วย อันนี้คือแคปซูล ถ้าอยากรักษานะให้ทานแคปซูล แต่ว่าถ้าอยากแบบว่า เออลองกินชาก่อนก็ 2 ตัวนี้สำหรับใครที่เป็น PCOS นะคะ